อืม
ไปบอกลูกสาวเพิ่นเด้ ไปแล้วก็เขาความฝันมันแล้วเพิ่นว่า
เออ
ตัวนี้ล่ะเพิ่นว่า
อืม หวัดดีมีเฮียง
นี่เจ้าก็ไหว
เฮ็ดจั่งใดอั่นปู่กว้างเลาอั่น อดข้าวฮอด10มื้อแล้วบ่
มัน ถึงแล้วบ่
จักแหล้ว
มื้อนี้มันเท่าไหร่มื้อนี้
มื้อนี้ก็วันที่26ก็เด้
26ก็แม่นถึงแล้วบ่ ตั้งแต่วันที่
ตั้งแต่วันที่17 17เพิ่งได้9มื้อตัว
เก้ามื้อแล้วก็อัน ไอ้เราอันไปลาน้ำทิพย์น่ะ
เอาเราคือบ่ว่าสิอดให้10มื้อเราคือบ่อดฮอด10มื้อซั่น
โอ้จิ้มไอ้เราแล้วตัวเรา
อืม
ก็เลยไปเยี่ยงเอาหายไปน้ำทิพย์กับเขาแล้วไปแต่มื้อเช้าแล้วทุกเงินได้มากก็เลยได้มาแต่บ้าน
เออ
เลยแบ่งให้เรา
เด้
เงินไปบ้านได้มันไปศรีสะเกษ
เอ้ย ผู้ใดไปบ้าน
ไปผูกแขนตัวเงิน มันได้กับเขามาแต่บ้านย่าเพิ่นเอาให้มา
อืม อืม
เหนียวขวดแน่ได้ทั่วแน่ได้บักแตงโมแน่ มันไม่ปูกัน
เออ
เอาแตงโมมันหลายเนาะ
เออ
บกโพดข้าวเหนียวแล้วก็พวกแตงโมพวกอัน บักทั่วหยังสิ ป้าเพิ่นเอาให้ ป้าเพิ่นว่าเอาไปให้แม่เฮียงแม่เฮียงกินบ่ได้ดอกว่าซั่นนะ
นี่ อืม
เอาไปให้ผู้กวางไปพี่หนุ่มว่าซั่นนะ
อืม
เลยรถน้ำก็ได้มาหลายตัว
เจ้
ย่าเพิ่นแบ่งจัดให้
อืม โอ
ก็ห้มู่ป้าเพิ่นมาให้แน่
เออ
อย่างงานเขาก็หลายแต่แถวบ้านเขามีแต่บักแตงโมมีแต่บักทั่วเขาโพดข้าวเหนียวเนาะ
เออ
เขาก็หาให้เพิ่น มาเต็ม
อืม
โอ้ยเพิ่นน่ะได้กินย้อนต้มเงินนี่ล่ะเพิ่นว่าปู่เพิ่นน่ะ
เออผู้กว้าง
กินย้อนต้มเงินนี่ล่ะเพิ่นว่า
เออ
เงินไปใส่ก็ได้เอามาให้กินว่าซั่นบ่ตายก็ย้อนต้มเงินนี่ล่ะว่าซั่น
เจ้
บัดนี้ปู่เพิ่นว่าจั่งใด
เอออยาก
อันนั้น
ว่าอันนั่นก็บอกให้เด็กมันถือตัวปูบ่ว่าเนี่ย
ก็เลยว่าบอกเลขให้ถือที่ปู่บ่เข้าได้มื้อหนึ่งหั่น14มันเบิดหลายก็เลยว่าสิ
เออ
เอ้ยปู่ว่าสิให้เขานั่นละเลขบอก อัน ของเงินมันออกเพิ่นว่า
อืม
มันออกมันปู่ก็บ่ได้เพิ่นว่า
อืม
มีเพิ่นบอกสิได้บัดนี้พอไป
วางเลย
เพิ่นว่าอัน อิหยังเอ้ยเพิ่นว่า พออันแก่ตัวใหม่เพิ่นว่า
อืม
มันมีตั้งมีหกตัวเด้แต่ว่าจักสิแม่นบ่แม่น เพิ่นว่าอัน 0
โอ้ยตั้งแต่บอกสองตัวยังถือบ่ถืออยู่ไปบอกหกตัวจังได๋เดี๋ยวนี้
ก็นั่นล่ะช่วยฟัง เพิ่นว่า0อัน36โอ้035มันเลขสองตัวเพิ่นว่าอัน887เพิ่นว่า 8778เพิ่นว่า
อ๋อเพิ่นอันเฮ็ดหยังเพิ่นกินข้าวกินน้ำแล้วเหรอเพิ่นบอกครับว่า
เพิ่นกินข้าวเพิ่นบอกแต่เช้าเฮียงก็ลืมว่าเพิ่นบอกเด้
อืม
035กับอัน78เพิ่น
มันออกแท้บ่ล่ะปู่บ่ว่า
87 ก็จะว่าอยู่ออกแท้บ่ละปู่ซื้อนำปู่ก็ละเบิดหลายได้ก็เลยว่าสิ แต่ได้ปู่วางซั่นล่ะเพิ่นนั่งสมาธิไปบอกอีน้อยอยู่ได้เพิ่นว่าเพิ่นเมื่อบอกลูกสาวเพิ่นเด้
เออ เออ
บ่เคยบอกมันไปบอกมันบอกมันดอกเพิ่นว่าไปบอกมันดอกเพิ่นว่า
อืม
ไปบอกลูกสาวเพิ่นได้ ไปแล้วก็เขาความฝันมันดอกเพิ่นว่า
อืม
ตัวนี้ล่ะเพิ่นว่าบอกมันซื้อแต่ตัวมันเพิ่นว่าพอเอาไปอยู่เพิ่นว่า
อืม
บ่ได้กินหยังก็สร้างมันเถอะลูกก็ไปบอกแต่ตัวมันแน่เพิ่นว่าบ่เคยไปหาจักเทื่อเพิ่นว่า
อืม เออเดี๋ยวปู่ก็ หลายงวดแล้วเด้ของปู่บ่เข้าว่าซั่น
หลายงวดแล้วบ่เข้าวางสิ
อืม
ก็เลยเฮียงก็เบิดนะพ่อเบิดหลายเติบไปได้ก็เลยว่าคันบ่ได้ของร้านก็เลยบ่ได้ซื้อกับข้าวให้กินได้พ่อก็เลยว่า
อืม
ก็เลยว่าตกไปนี้ก็อย่าจัดแน่เด้อพ่อเด้อว่าซั่นว่าเฮียงว่า
อืม
เฮียงสิได้มาอยู่บ้านแล้วก็เลยว่าสิ บอกเพิ่น อยู่ไสล่ะเพิ่นว่า
อืม
มาอยู่บ้านเพิ่นละพ่อก็เลยว่าเพิ่นเฮ็ดงานได้เพิ่นสิออกจากงานก็เลยว่าสิเฮียงว่า
อืม
เพิ่นบอกเฮียงให้ถือได้ก็เลยว่า
บอก
มัน
ยามมัน ตั้งแต่นี้ต่อไปก็ให้ปู่บอกเข้าทุกงวดนะเพราะว่าว่าซั่นบ่มีเงินมีทองเด้
นั่นล่ะ นั่นล่ะเฮียงก็ว่าอยู่สิเฮียงก็สิบ่มีเงินก็ได้พ่อก็เลยว่า
อืม
เฮียงก็สิได้เมื่อแล้วก็เลยว่าสิ
FC เพิ่นก็ บ่ได้มาหลายงวดแล้วล้มระเนระนาดมาแล้ว ก็ปู่ก็ต้องให้ตรงๆคันผู้หนึ่งบ่เข้ากับผู้หนึ่งเข้านะใครในนี้บ่เข้ากับบ่เข้านำกันเบิดทุกคนบัดนี้แหม
มันนี่ก็เลยว่า เอาอันนั้น 7887เพิ่นว่า มันนี่เอา3อันนั้น035เพิ่นว่า035 035เพิ่นว่า
มันแม่นคักบ่ล่ะ
035
เพิ่นเคยบ่คือบ่เคยบอกสองตัวจักเที่ยเพิ่นคือมาบอก
จัก เพิ่นเลยว่า8 87เพิ่นน่ะ87 87เพิ่นน่ะ87เพิ่นน่ะ นี่ก็ว่าแม่นบ่พ่อ
บ่มันรอให้ลูกเต้าเสียเงินเด้
อัน ลงมา87เพิ่นว่า87เพิ่นว่า พ่อได้ปลาเพิ่นว่าพ่อได้ปลาเพิ่นน่ะจับหัวปลา หักคอเลยเพิ่นว่า จับมันก็เจ็ดแต่พ่อ78จับหัวปลาหักเพิ่นน่ะจับข้อปลาแม่พ่อปลาคอแม่จับปลาคอหักเพิ่นว่า
เออ
หักคอเลยเพิ่นน่ะ บัดนี้มันก็เลย035เพิ่นน่ะ035กับ7887นี่ล่ะเพิ่นว่าพอหักคอปลา มัน58บ่พอก็เลยว่าเฮียงว่า <coughs> จับมันก็แปดอะเด้เพิ่นว่า78ที่เพิ่นว่าจับปลาหักเพิ่นว่าจับมันก็เจ็ดเพิ่นว่าอิหยังวะปลาก็แปดเด้พ่อมือก็หาว่ามันสามตัวพ่ออิหยังก็เลยบอกไปจังซี่นะ
เจ้านี่มักไปแปลของเราไปนั่น
นั่นล่ะยังเว้าไปว่ายังก็เว้าว่าเพิ่นน่ะบ่เพิ่นน่ะ87เพิ่นน่ะ87เพิ่นน่ะ87เพิ่นน่ะยังก็ได้มันก็เลยเว้าวันเพิ่นนั่นล่ะวันนี้เพิ่นก็เลยว่าบ่เพิ่นน่ะ87เพิ่นน่ะ85นั่นล่ะยังว่ายังก็ว่าจังซี่
เพิ่นเว้าตัวใดก็ต้องฟังเพิ่นตัวนั้นว่าไปแปลของเพิ่นไปทุกทีผู้เดียน
ก็มือเราเด้ เอาก็เนี่ยก็แปลก็บอกกับเพิ่นเนาะเนี่ยก็ความบอกกับเพิ่นเนาะ แล้วเพิ่นสิบอกเนี่ยก็บอกกับเพิ่นจังซั่นเนาะ
มันแม่นคักบ่ให้ FC เพิ่นได้แหน่ปีใหม่มาแล้ว ปีที่แล้วนี่ก็ผ่านไปแล้วบ่ได้อีหยัง ปีนี้ก็มาปีใหม่แล้วก็ ต้องให้ FC เพิ่นได้ อย่างน้อยก็สิเข้าสงกรานต์เที่ยวสงกรานต์แล้วเด้เพิ่นก็สิหาเก็บเงินเก็บทองไว้ FC ก็ได้ เดินทางไปไสก็ต้องใส่เงินใส่ทอง แล้วก็สิได้ทำบุญFC
อันนี้ก็
เพิ่นทำบุญก็สิได้ บุญก็สิได้หาไปหาปู่นำแน่
ไปหาปู่แม่นอยู่ก็ได้อัน
<coughs> บัดนี้แนวอันบ่มีเงิน FC เพิ่นก็บ่ได้ทำบุญไปหาปู่ก็บ่ได้อยู่ได้กินเด้
ก็บ่ได้แล้ว บอกว่า FC มันบ่ถือมันบ่ได้ให้ได้อพ่อก็เลยว่าสิ
ต้องให้เพิ่นได้ อย่างขี้ไล่ก็6-7งวดแล้วมาแล้วบ่ถูกว่าสิ5งวดบ่ให้บัดนี้ถึง7งวดแล้วเขามา
7งวดแล้ว
ตั้งแต่บ่ถูกมานี่
ยังก็เลยว่าอั่น เพิ่นได้วางสิล่ะมื้อเช้านี่ ยังก็ได้ยินแต่เช้านั่นล่ะยังก็บ่ได้ออกคลิป ก็เลยว่าโอ้
ถามเพิ่นคักๆถามเพิ่นคักๆแหน่มันแม่นอีหลีบ่คันแม่นก็ย้ำ
ยากเนาะ
ให้แหน่ FC เพิ่นสิได้นำ
อันนั้นเพิ่นก็ว่าตัวนี้ล่ะ เพิ่นว่าจั่งซี้
คักคักละบ่แม่นคักละบ่ว่าซั่น
เดี๋ยวยังสิถามอีกมื้ออื่น แต่ว่าปู่ดำเพิ่นก็ปู่ดำเพิ่นเว้าจั่งใด ปู่ดำเพิ่นเว้าสิได้พอไปปู่ดำ
โอ้ยปู่ดำบ่ถูกจักเทื่อ
เอิ้นหาล่ะ เอิ้นหามันอยู่ผู้เดียวบ่ได้ดอกมันยากผีหลอก อันนั้น
แล้ว
แล้วก็บอก035
ฮะ ผู้ใด ผู้ใดบอก 035
ปู่กว้างนั่นล่ะ
เพิ่นย้ำแต่ตัวเก่านี่แม่นบ่
เออ เอามา ผ้าล่ะ
FC ครับผม ปู่กว้างหลังจากอดข้าว 10 มื้อนะครับเด้อ ตั้งแต่วันที่ 17 เลขออกมาบ่กินข้าวจนฮอดมื้อนี้วันที่ 26 ได้ 9 มื้อ บ่ทันได้ฮอด 10 มื้อซ้ำ แม่เฮียงเอาให้เพิ่นกินก่อนว่าซั่นครับ เพิ่นมาบอก 035 สองตัวมาบอก 87 ว่าซั่นครับ FC ครับผม เพราะว่าเพิ่นบ่เคยบอกสองตัวแกได้ ปู่กว้างเพิ่นสิบอกแต่สามตัวมาตลอด ปีนี้คือว่ามีฮอดเลขสองตัวพร้อมผู้นี้ ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ทางช่องเป็นสื่อกลางครับ เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ FC ครับผม มักกะจัด ขัดกะผ่าน ท่านมักท่านชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามานะครับเนาะ เอาไปพิจารณาเบิ่งครับ FC ครับผม เลขปู่กว้างครับ FC ครับผม เพิ่งปล่อยมื้อนี้วันที่ 27 นะครับเนาะ ครบ 10 มื้อพอดีแล้วครับ FC ครับผม ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีมากครับผม